สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับนพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้รถกระบะปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะครับ ราคาสบายๆนะครับ ผ่อนไม่มากนะครับ คันนี้ ได้แน่นอนนะครับ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้านิสสันนาวาร่า King Cab 2.5 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว SL เลยนะครับค่อนข้างสดนะครับ คันนี้ใครดูคลิปนี้นะครับ รับรองว่าอยากได้รถคันนี้ไปใช้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นชุดสีดำทั้งชุดเลยนะครับ โลโก้นะครับตัวเดิมนะครับ มาใหม่ ๆ เลยนะครับ คันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ และตัวนี้นะครับมาดูนะครับทะเบียนนะครับ ทะเบียนตัวนี้นะครับเราตรวจขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ 7785 อุบลนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยางปีใหม่ ๆ เลยนะครับ เป็นยางปี 2022 เลยนะครับ เป็นยางบริสโตนะครับ ยางเต็มดอก ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ มาพร้อมกับกระทะเดิมโรงงานนะครับ บรรทุกหนักได้แน่นอนนะครับ 2,500 กิโลขึ้นแน่นอนนะครับคันนี้ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวตัวรถตัดดำนะครับ ค่อนข้างโดดเด่น มือจับสีเดียวตัวรถนะครับอ่ะไล่มาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยเลย ใครที่มองหาอยู่นะครับ ย้ำเลยนะครับกระบะปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์นาวาร่านะครับนิสสันนะครับ ตัวเดิมยังไม่แกะกันชนเป็นกันชนเดิมยังไม่มีริ้วรอยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันนิดนึงนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับน็อตฝาท้ายกระโปรงนะครับยังไม่เคยเจอกุญแจเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคันนี้ซูมดูได้เลยนะครับรถค่อนข้างสดนะครับ ย้ำเลยว่าสดมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับไปตามไปเลย มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ย้ำเลยนะครับ ใหม่สดนะครับ ไล่ดูจากคอนโซลเลยนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สวยกริบเลยนะครับ และตัวนี้นะครับพวงมาลัยสี่ก้านเป็นพวงมาลัย power นะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ รองรับได้หมดเลยนะครับ AM FM นะครับ ตัวนี้ใส่ AUX USB นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของที่เก็บของนะครับ ย้ำเลยนะครับ เป็นรถมือเดียว สภาพป้ายแดงนะครับ คู่มือยังอยู่ครบยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นแอร์ manual 4 ระดับนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 6 speed นะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ โทนสปอร์ตเลยนะครับ สีเทาตัดดำนะครับ เดินด้ายสีขาวนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ว่าตัวนี้สวยแค่ไหน ก่อนไปดูห้องเครื่องสตาร์ทให้ฟังนิดนึงนะครับ แก๊กเดียวติดนะครับ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับ 58,000 กิโลเมตร เป็นไมล์จริง ๆ นะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ไล่จากฝากระโปรงบนเลยนะครับ แผ่นกันกระแทกนะครับ ยาง แผ่นกันความร้อนนะครับพวกนี้นะครับยังอยู่ครบนะครับยังใหม่กริบเลยนะครับน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยเจอกุญแจนะครับตัวนี้ค่อนข้างสดนะครับมาพร้อมกับคานเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ body เดิมนะครับและตัวนี้นะครับค่อนข้างสดเลยนะครับมาดูไล่ดูได้เลยนะครับน็อตทุกตัวนะครับยังใหม่กริบเลยนะครับบอกแล้วว่าใครที่มองหารถกระบะปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆนะครับต้องคันนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูราคาค่างวดนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีนึงครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับเป็นระบบช่วยเบรก ABS นะครับ สำหรับเจ้า Navara King Cab คันนี้นะครับ 2.5 SL นะครับปี 21 นะครับเปิดราคาให้เลยนะครับ ราคาเดิมนะครับผมขายอยู่ 429,000 บาทนะครับวันนี้เอาไปเลยนะครับ 359,000 บาทนะครับผ่อนเพียง 6,300 บาทนะครับตลอดอายุสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแถมฟรีภาษีพรบนะครับและยังมีบริการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินนะครับบนท้องถนนนะครับทั่วประเทศ 1 ปีเต็มตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับอาชีพนะครับที่ออกได้นะครับ SOMYONG CARCENTER นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับย้ำนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับใครอยากได้รถนะครับอาชีพเกษตรกรนะครับเพียงแค่ท่านมีโฉนดที่ทำกินนะครับไม่ว่าจะเป็นใบโฉนดครุฑแดงนะครับหรือสปกนส3ทบท5ที่เช่านะครับมีสัญญาเช่านะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับปลูกมันปลูกอ้อยนะครับตัวนี้ก็ยื่นกู้ได้หมดเลยครับเลี้ยงปลาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้หมดเลยนะครับในส่วนของอาชีพ ที่เป็นพนักงานนะครับรับเงินผ่านบัญชีนะครับเพียงแค่ท่านมีหนังสือรับรองเงินเดือนจากองค์กรนะครับแล้วก็ statement ย้อนหลังนะครับตัวนี้ก็ยื่นกู้ได้เลยนะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ขายนะครับเหมาะสำหรับรถคันนี้เลยนะครับเพราะช่วงล่างหนึบมากนะครับ บรรทุกได้เยอะนะครับเพียงแค่ท่านมีสถานที่ประกอบการนะครับอย่างขายของตลาดสดนะครับใบเช่าแผงหรือตัวนี้ท่านขายมานานนะครับก็สามารถยื่นกู้ได้ออกตรวจหน้างานได้แค่นั้นก็ได้รถนะครับในส่วนของพุ่มพวงนะครับขายรถทั่วไปนะครับรถเล่นะครับเพียงแค่ท่านมีรถที่ประกอบกิจการอยู่นะครับมีหน้าเล่มเป็นชื่อท่านนะครับหรือผู้เช่าซื้อนะครับก็สามารถมายื่นกู้ได้นะครับ ท่านใดที่อยากได้รถคันนี้ไปใช้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับออกได้ทุกอาชีพส่งรถทั่วไทยนะครับ คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับกับรถเดิมรถดี SOMYONG CARCENTER คลิปนี้สวัสดีครับ